เช้าอันสดใสที่หมู่บ้านอาเซียน วันหนึ่งมีวัตถุประหลาดตกลงมาจากฟากฟ้า วัตถุดังกล่าวคือจานบินจากต่างดาว
สิ่งที่อยู่ภายในนั้นคือสิ่งมีชีวิตหน้าตาน่ารักที่พวกเราตั้งชื่อว่าบลู เมื่ออาทิตย์ที่แล้วพวกเขาจึงพากันไปซื้ออะไหล่ที่ห้างสรรพสินค้า เอ เอฟ ที เอ
ทุกคนช่วยกันซ่อมแซมยานของบลู จากเดิมที่ต้องใช้เวลาซ่อมแซมราวหนึ่งเดือน จึงเป็นไปได้ว่าจะซ่อมเสร็จก่อนกำหนด
และหากเป็นดังที่คาดการไว้ บลูก็อาจจะเดินทางกลับดาวเร็วๆนี้
คุณบลู คุณรู้ไหม คุณน่ะเป็นคนขี้สงสัยมาก เพราะฉะนั้นวันนี้ ผมตรึมเซียง
ส่วนหนูโมโม่ค่ะ จะถ่ายทำวิดีโอม้วนนี้ให้คุณบลูเก็บไว้เป็นที่ระลึก
ในหัวข้ออาเซียนใกล้ตัวกว่าที่คิด
มีโมโม่เป็นผู้บรรยายค่ะ
ส่วนผมจะเป็นคนถ่ายทำทั้งหมดครับ
และนักแสดงนำนั้นก็ไม่ใช่ใคร คุณเองนั่นแหละค่ะคุณบลู พร้อมหรือยังตรึมเสียง
พร้อมแล้ว
นี่แหละค่ะ อาเซียนกับชีวิตประจำวันคุณบลู แค่คุณเปิดไฟเนี่ย มันก็คือการร่วมมือกันของประเทศสมาชิก ในด้านของพลังงาน เพื่อใช้พลังงานของภูมิภาคให้เพียงพอกับความต้องการ การใช้น้ำ ซึ่งเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่สำคัญมากต่อชีวิตความเป็นอยู่ของคนในหมู่บ้าน หมู่บ้านเราจึงมีความร่วมมือในด้านนี้อย่างแข็งขัน ส่วนถนนหนทางก็เกี่ยวกับอาเซียนในด้านเส้นทางคมนาคม เพื่อเชื่อมโยงประเทศสมาชิกเข้าด้วยกันให้เกิดเอกภาพ การแลกเปลี่ยนทางด้านการท่องเที่ยว การขนส่งสินค้าจึงทำได้สะดวกและรวดเร็วขึ้นค่ะ ควันขโมงแบบนั้นก็เกี่ยวกับอาเซียนด้านการแก้ปัญหาหมอกควันข้ามแดน สิ่งแวดล้อมในแถบภูมิภาคเป็นเรื่องสำคัญ ต้องช่วยกันดูแลนะคะ และเมื่อเกิดเหตุหมอกควัน ศูนย์อุตุนิยมวิทยาเฉพาะทางอาเซียน จะแจ้งให้หน่วยงานที่รับผิดชอบในบ้านแต่ละหลังทราบ เช่น เมื่อเกิดเหตุที่บ้านไทย เอ เอส เอ็ม ซี จะแจ้งเจ้าหน้าที่ที่บ้านไทยทราบ และจะส่งเจ้าหน้าที่ไปแก้ปัญหาค่ะ อ๋อประเด็นหนึ่งที่สำคัญที่อยากให้คุณบลูทราบ หมู่บ้านอาเซียนของเราใส่ใจเรื่องสิ่งแวดล้อม หากสิ่งแวดล้อมดี ประชาชนก็มีความสุข นอกจากนี้หมู่บ้านอาเซียนก็ส่งเสริมให้ประชาชนปลูกต้นไม้และอนุรักษ์ป่าไม้ เพื่อส่งเสริมสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืนให้กับประชาชนในหมู่บ้านด้วยนะคะ หมู่บ้านเราถึงได้เขียวขจีอย่างนี้ค่ะ นอกจากนี้เรายังมีโครงการอนุรักษ์ป่าไม้ของเรา เรียกว่าอุทยานมรดกแห่งอาเซียน อาเซียน Heritage Park ด้วยค่ะ หนังสือที่คุณบลูอ่าน การให้ความร่วมมือของประเทศสมาชิก ต่อการปราบปรามยาเสพติด และอาชญากรข้ามชาติ ซึ่งเรื่องนี้หมู่บ้านเราก็มีความร่วมมือที่แข็งขันมากนะคะ อาเซียนมีกองทุนที่ชื่อกองทุนวิทยาศาสตร์ อาเซียน Science Fund กองทุนวัฒนธรรมอาเซียน อาเซียน Cultural Fund และกองทุนเหล่านี้มีไว้เพื่อสนับสนุนการคิดค้นสิ่งประดิษฐ์ หรือใช้เพื่อพัฒนางานด้านค้นคว้าวิจัย ที่มีประโยชน์ต่อประเทศในภูมิภาค และกองทุนวัฒนธรรม ให้เงินสนับสนุนการจัดกิจกรรมบันเทิง ส่งเสริมการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมของประชาชนในหมู่บ้านค่ะทำให้เรารู้จักและเข้าใจขนบธรรมเนียมประเพณีของแต่ละบ้านมากขึ้น และเราก็มีกองทุนอาเซียนเพื่อการพัฒนา ซึ่งมีไว้เพื่อสนับสนุนโครงการ สร้างสิ่งอำนวยความสะดวก และโครงสร้างพื้นฐานเช่น สะพาน ถนน และหมู่บ้านของเราที่พวกเราใช้ทุกวันนี้ล่ะค่ะ นอกจากนี้เรามีมูลนิธิอาเซียนสนับสนุนกิจกรรมโครงการวิจัย เพื่อพัฒนาหมู่บ้าน และกิจกรรมเพื่อส่งเสริมให้คนรู้จักอาเซียน ทั้งในและนอกหมู่บ้านด้วยนะคะ โรคภัยไข้เจ็บเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ค่ะ ยิ่งทุกวันนี้มีโรคใหม่ๆเกิดขึ้น การสาธารณสุขในภูมิภาคจึงต้องถูกจัดการอย่างมีระบบ ที่ผ่านมาเราก็สามารถป้องกันการแพร่ระบาดของโรคไข้หวัดนก และโรคซาร์สไงล่ะคะ ส่วนนี้ก็เป็นการร่วมมือด้านการจัดการภัยพิบัติที่ผ่านมาก็คือการให้ความช่วยเหลือเหตุแผ่นดินไหวในอินโดนีเซีย และคงจำกันได้กับเหตุการณ์สึนามิที่ผ่านมา และเรามีศูนย์ประสานงานอาเซียนในการให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม หรือที่เรียกว่า อาฮา Center ด้วยค่ะ และศูนย์สารสนเทศด้านแผ่นดินไหว อาเซียน Information Earthquake Center เห็นไหมคะ คุณบลูเปิดไฟอีกแล้ว งั้นทบทวนกันอีกครั้ง นั่นคือความร่วมมือด้านพลังงานค่ะ นี่คือการจัดการกับทรัพยากรน้ำ ตลอดเช้าจรดค่ำชีวิตประจำวันของเราล้วนเกี่ยวกับอาเซียนทั้งสิ้น ที่คุณบลูตั้งคำถามเกี่ยวกับอาเซียนไว้มากมาย บางทีก็บอกว่ามันไกลตัวเกินไป จริงๆแล้วไม่เลยนะคะคุณบลู อาเซียนน่ะใกล้ตัวกว่าที่คิดนะคะ หวังว่าวิดีโอม้วนนี้คงช่วยให้คุณบลูเข้าใจเรื่องของอาเซียนได้มากขึ้น ดิฉัน โมโม รายงานจากหมู่บ้านอาเซียนค่ะ
อ่าส่วนผมตรึมเสียงครับ ฝันดีนะคุณบลู
เสร็จแล้ว ทีนี้ก็เหลือแค่เอาไปให้เพื่อนๆดูกันพรุ่งนี้
ฉันว่าถ่ายภาพหมู่ของพวกเราเข้าไปในช่วงท้ายหน่อยก็ดีนะ
เห็นด้วย งั้นวันนี้พวกเรากลับกันก่อนดีกว่าเนาะ
อืม